ชนเลยชน
มาดิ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 
มา
มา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 
ออกมาเล่นออกมาเล่นสามแยกได้ปะ
เลยสะพานเหล็กเลยสะพานเหล็กมันหนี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 เกี่ยวได้ป่ะเกี่ยวได้ป่ะมันเป็นที่อะไรอ่ะ
ไอ้ยกบเขียวกบเขียวกบเขียวเอาได้ครับกบเขียว
ไม่ไม่ไม่เอาคันเดียวโฟกัสคันเดียว
เอากบเขียวนี่เอากบเขียวนี่
เนี่ยเนี่ยตรงเขาเนี่ยครับ
กบเขียวกบเขียว
ล้อแตกล้อแตกล้อแตก
โฟกัสคันเดียวคันเดียว
ติดไว
สะพานเหล็กเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิไล่หน่อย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 
มาแล้ว
สวยยัดเลยยัดเลยยัดเลยอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับยัดเลย
คันเดียวนะคันเดียวนะเอาคันเดียวนะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันมาชนมันมาชนมันมาชน
นี่เล่นเลยไม่ต้องกลัว
น้ำใต้สะพาน
แตกหัวแตกหัวแตกทีนึง
เฮ้ยฟังกูฟังกูขอหนึ่งขอ
ใจหัวใจหัวใจนาโนแตกแล้วนาโนแตกนาโนแตก
แบงค์แบงค์ไปไวบีบ้านมันนะบ้านแบงค์
เบนเบนกลาง
ไอ้ตรงสะพานไอ้มันหนีมันหนีมันหนีไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันหนีมันหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โดนน้ำไหล
เฮ้ยไม่ต้อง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 ไว
มีใครไปรับแบ็คไหม
ใต้สะพานกลางใต้สะพาน
กูอยู่ใต้สะพานไหนแล้วไปหน่อยดันไปหน่อยดันไปช่วยแบงค์หน่อย
น้ำพัดกู
มาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าลืมนะว่าอย่าอย่าไปวัดกับมันในหน้าบ้านนะเว้ยมัน
มันหัวแตกไปสองตัว
มันมันซ่อมนาโนได้เรื่อยๆนะเว้ยบ้านมันอะเราเสียของนะระวังนะกระสุนด้วยอย่าไปยิงกวนกับมันหน้าบ้านเยอะๆนะเว้ยของมันได้
นาโนมันแตกไปตัวนึงนะนาโนมันแตกไปตัวนึงผมเอาไปแล้ว
เออมีรถสีดำอยู่ซ้ายมือรถที่อะไรอ๋อไม่น่าใช่
มีเฟอร์เก่า
ไม่ต้องไปวัดกับมันด้วยหน้าบ้านเรา
ข้างบ้าน
ออกมาโซนก่อนออกมาโซนก่อนใจเย็น
ข้างบ้านอ่ะ
ไอ้ช่วยไอ้ใหม่นี่มันคว่ำตรงไหน
กูโดนแล้วกูโดนแล้วหลังบ้าน
ไอ้ใหม่โดนไอ้ใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หลังบ้านมันเล่นได้
ไม่ทิ้งคนไม่ทิ้งคนไม่ทิ้งคน
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ใหม่ตกไอ้ใหม่ตก
ไม่ทิ้งคนไม่ทิ้งคน
มาเลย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 มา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 ให้หมดบัฟเลยหาเกี่ยวเลยหาเกี่ยวเลยไม่ต้องปล่อยไอ้ใหม่มีคนลองซ้ำมึงบอกนะ
ไม่ไม่รับไอ้ใหม่ขึ้นรถได้รับไอ้ใหม่ขึ้นรถได้มันหนีมันหนี
ที่เหลือเกี่ยวเลย
ไปเผาเราไปเผาเราไปเผา
ขึ้นรถหน่อย
มีรถความอยู่มีรถความอยู่มีรถความอยู่
ขึ้นมาใหม่ใหม่ใหม่ขึ้นมาใหม่ใหม่ใหม่
เกี่ยวเลยที่เหลือหาเกี่ยวเลย
เฮ้ย เค โอ ดี ไอสัตว์มันจะเอารถมึงมาขับทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แบบแบบกูซ้ำมันเอาอยู่
เหี้ย
พี่จอพี่จอสะดุ้งพี่จอสะดุ้ง
โดนว่ะไอ้ไอ้ใครก็ได้รับใหม่หน่อย
เย้กูโดนชนไม่อยู่ไหนไหม
เมื่อกี้เบอร์ได้ไหม
เนินเนินเนินข้างบ้านเนินข้างบ้านไอ้ไหมอ่ะ
บ้านมันมีนะเลโบนะพี่
มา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 
ด้วยไอ้เหี้ยพี่
ไอ้กี้เบอร์มันออกมาเลย
มันมีแลมโบขาวด้วยนะดูดีๆนะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยรถรถรถนักท่องเที่ยวใครวะเนี่ย
เขียวกบเขียว
ใครอ่ะใคร
เขียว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 
เหี้ยแบ็ค
เอาสุดนะ
รถรถล่าฝันรถล่าฝัน
รถคนฝัน
ไอ้เหี้ยเคโอดีมันขับมาใกล้ว่ะไอ้เหี้ย
เขาไม่ใช่ไม่ใช่
นาโนนาโนแตกนาโนแตกฝัน
เฮ้ย
เสียง
ต้องเลยต้องเลยลงเลยลงเลย
มาหน่อยบีมาหน่อยบีมาหน่อยบีมาหน่อย
ลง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 
อย่าเกาะกลุ่มอย่าเกาะกลุ่มอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยงให้เลี้ยวเลี้ยงให้เลี้ยวเลี้ยงให้เลี้ยว
เลี้ยวลง
ให้เลี้ยวเลี้ยงให้เลี้ยวเฮ้ยอย่าตกอย่าซ้ำเลยเฮีย
ริวเดินตรงไปริวเดินเออ
ยิงโค้ยิงโค้หน่อยดิมันยิง
เออไม่ต้องตกเออไม่ต้องตกใจเฮียไม่มีใครทำอะไรเฮีย
ส้มอะไรตรงนั้นแหละครับโอ้โหรั่วเลย
ลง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 
มูตก อี พี หนึ่งมูตก อี พี หนึ่ง
ไอ้เซ็นไม้ลงเลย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 
เอ้ยไอ้มู
เซ็นไม้ลงเลยถือศพเปลี่ยนปืนเลยได้
บอลอีพีแตกเอ้ยนาโนแตก
ไอ้เซ็นมีลงเลยเซ็นมีลงเลย
ระวังอีพีระวังระวังวางอีพี
ลงเลยเซ็นมีลงเลยเซ็นมีลงเลย
หาโพซิชั่น
เฮ้ยขยายเสียงเลยเซ็นมีลงเลย
ไฟก่อนยิง
เฮ้ยสั่งดิสั่งดิเซ็นไม่ลงเซ็นไม่ลงเซ็นไม่ลง
เฮ้ยปืนมันเล่นแถวนี้ได้นะฟรี
เล่นเนินขวา
ไม่ไม่ฟรีลงยิงไอ้เพื่อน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 ยิง
ไล่ดิเกียวไล่ดิเกียว
อีพีระวังอีพี
ไล่เลยชนอย่างเดียวเลยชนอย่างเดียวนะเกียว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยใครได้ตบเปลี่ยนปืนอย่าอย่ากักอย่ากัก
หาหาที่ดีหาที่ดีใจเย็นใจเย็น
ตาย
ตาย
โดนกักศพ
เพื่อนตายหมดตายมันจะเอาศพเขาแล้วดึงเพื่อนไปแล้ว
ยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
มันจะเอาศพไปหลังบ้านมันเอาศพเข้าบ้านนะ
ยิงไฟอย่างเดียวยิง
บ้านไปบ้านหลังบ้านเรา
โอเคโอเคอุ้มศพหน่อยเทวเทว
หลัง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 บ้านที่
เฮ้ยดูเพื่อนหน่อย
ยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
เทวเทวหลังเข้าเทว
ไฟอย่างเดียวยิงไฟไฟอย่างเดียว
เพื่อนเข้าบ้าน
นี่อย่าบอลเล่นปืน
มึงเลยให้แตกโหล
ไอ้ซูเปอร์
ตามเพื่อนเพื่อนกดให้หน่อยดิ
แป๊บนึงครับ
ไฟฟ้าหลังบ้านไฟฟ้าหลังบ้านไซโคนหลังบ้านเราเฮ้ยมึงช่วยดูหน่อย
เบอร์ดี้ตัวไล่นายเบอร์ดี้เบอร์หัว
พี่บอลพี่บอลพี่บอลเอาศพหน่อยพี่
พี่
บอลพี่
ค่าศพเปลี่ยนปืนค่าศพเปลี่ยนปืนค่าศพ
ถือศพเปลี่ยนปืนเบสเบสสั่งด้วยถือศพเปลี่ยนปืนในไฟสั่งด้วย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 
ดันขึ้นไปอย่าให้มันกักศพเพื่อนเราดันขึ้นไปเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยตรงแลมโบกูตรงแลมโบกูมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
ซ้ำเลยนายซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
เดินขึ้นมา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 ถือศพเล่นเลย
มาเลยมาเอ้ยหัวฟ้าหัวฟ้าซ้ำเลย
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้น
แลมโบแลมโบขาวแลมโบขาวแลมโบขาว
ปัดนาโนกันด้วยปัดนาโนกันเฮ้ยมีคนมีคนจะแย่งศพ
อย่าไปสนใจหนึ่งหนึ่งอย่าไปสนใจหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยใครมันเข่านาโนกูรัวจังวะ
ไฟรัวไฟไว้
ซ้ำซ้ำ
ข่าวนะแลมโบข่าว
ถือศพหน่อยศพเยอะศพเยอะตรงกลางอ่ะศพเยอะ
ถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
ปืนดันขึ้นมาเลยถือศพปืนดัน
หน่อยมาถือศพหน่อยไอ้นายนายเปลี่ยนนายเปลี่ยนนายซ้ำนายซ้ำ
อย่าถอยอย่าถอย
หลังปืนระวังหลัง
ดันขึ้นมา
ไปมันศพเพื่อนไป
มาศพเพื่อนไปดันขึ้นมาดิอย่าถอยดิดันขึ้นมา
ขาวแลมโบขาวมัน
ดันขึ้นมาให้ยิงไฟก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งจับปืนได้ป่ะไฟมันยัง
ไฟก่อนได้ไหมยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
น้อยมากเลยว่ะตรงกลางเรา
ไฟก่อนยิงไฟก่อนยิง
ดันไปเดี๋ยวดันไปกูถือ
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนอย่าให้เพื่อนเราซ้ำปี
แลมโบขาว
มาซ้ำหน่อยเฮ้ยหลังบ้านเรามึงรีบซ้ำแล้วรีบออกเอ้ยแล้วรีบถือศพดิ
ก่อนเลี้ยงไฟก่อนฟังกูเลี้ยงไฟ
หลังบ้านได้ไง
ให้เลี้ยงไฟก่อนเลี้ยงไฟก่อน
ประมูลตกประมูลไฟฟ้ามาตกประมูลไฟฟ้า
หลังบ้านมาต่ออีกหนึ่ง
มาดิมาซ้ำหน่อยประมูลไฟฟ้าตก
ตก
ประมูลซ้ำหน่อยหาคนซ้ำหน่อย
ข้างบ้านมาหน่อยมาหน่อย
บ้านมาดิเพื่อนหน่อยพี่เอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนอีกเพื่อนอีกเพื่อนอีก
เฮ้ยอย่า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 
ชูเพื่อนดิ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 
ไป
รีบมาแก้มาแก้ข้างบ้านหน่อยข้างบ้านหน่อย
ไป
อย่าอย่าอย่า
ถือศพให้หน่อย
ยิงเรื่อยยิงกลับไปกลางเรื่อย
ไอ้
ไล่หลังบ้านอ่ะ ไอ้ปืนบนรถ
กดได้หน่อยนะกดให้หลังบ้านไปรีที่บ้านมันได้บ้านรีเนี่ยบ้านมันอ่ะรีได้ป่ะ
เฮ้ยตกหน้าบ้านคนนึง
ช่วยอีกดิช่วยอีก
ไปเลยเลยไปเลยเลย
เดาศพเข้าบ้านมาดึงมาช่วยเพื่อนหน่อยหน้าบ้าน
กล้วยซ้
มาหน้าบ้านนี้มาหน้าบ้านมาเอาศพเพื่อนเข้าบ้านแล้วเฮ้ยหน้าบ้าน
บ้านจะกลับบ้านมันจะกลับบ้านมันจะกลับบ้านมันจะกลับบ้านยิงเลี้ยงหน่อยเลี้ยงนอกเลย
โอ้ย
บ้านเต็มเลย
วะ
ข้างหลังเนี่ยมันก็ดันมาดิ
เฮ้ยถือศพดันไม่หน่อยดิถือศพดันไม่หน่อย
ก็ถือศพรีบปิดแล้วเดินไปดิ
มึงต้องหาเพื่อนกูไอ้ไอ้เสียงไอ้เทียวหายเนี่ย
กูซ้ำเองกูซ้ำเองไอ้
โดนไปแล้วเดี๋ยวมันตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยค่อยๆเล่นอย่าใจเย็นดิ
มันเคลียร์ข้างนอกได้
พี่บ่าวหลังพี่บ่าวหลัง
ไม่มันมายึดหลังบ้านเราหมดเลย
ก็บอกแล้วไอ้เฮียไม่มีใครมาช่วยดูเลยไอ้สัตว์
อืมดีละไอ้เนี่ยกูมาเล่นปืนอ่ะ
ไอ้โจโจมารับเลยโจ
อ๋อเหี้ย
ลง
น่าเล่นไฟกลางจัด
หลังบ้านหลังบ้าน
กูจะซ้ำตายเอาสี่ห้าตัว
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
โอ้ยไอ้เหี้ยหมดแล้วปะ
หลังบ้านหลังบ้าน
กากไอ้เหี้ยกากไอ้ควายดึงเข้ามาดึงเข้ามาถือต้นเด็ดปืนกลับมาถือต้นเด็ดปืนกลับไปถือต้นไปดึงต้นต่อกูหน่อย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 เพื่อนดึงต้นต่อกู ถือต้นเป็นปืนถือต้นเป็นปืน
ให้กูไปเล่นปืนกูจะหลุดยิงแล้วยิงอีก
ดึงต้นต่อไปดิดึงต้นหน่อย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 
เอาศพมาหน่อย
ไอ้ฉอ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 ศพหลังฉอ
ไม้อย่าง
ฉอฉอฉอศพอยู่ข้างหลังฉอถือศพหน่อย
ไอ้เหี้ย
ตามภาพที่เห็นนั่นแหละ
ถือศพคาตีนเป็นปืนถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืน
ผมจะซ้ำไอ้เหี้ย
ถือศพเป็นปืนหน่อย
เมื่อกี้ ผมจะซ้ำไอ้เหี้ยนั่นตาย
ถือศพคาตีนถือศพคาตีนเพื่อนถือศพคาตีนได้
ต้องมาเปลี่ยนเป็นปืนยิงให้เนี่ย
ถือคาตีนถือคาตีนถือคาตีน
ผมไปตีไฟกลาง ผมไปตีไฟกลางดีกว่ามั้งครับโดนคืนเฉยเลยเอ้า
ควายจะฟอร์มคนละมึงไว้สัตว์คนที่มาเตียบกูพ่อนางเอกกูโดนกูไงควายไอ้เหี้ยจอกไอ้สัตว์ควาย
โดนคืนเดี๋ยวซันจิเหี้ยไม้ผมยังลั่นให้เอาไปไฟกลางให้ผมมาเล่นปืนในไฟก็นั่นแหละตามสภาพไอ้เหี้ย
ไอ้ควายเหี้ยโง่สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอก
ตามสภาพทำอะไรไม่ได้ครับ
เพื่อนหายหนึ่งหาหาหาเพื่อนคนหนึ่งดิเพื่อนหายเพื่อนหายวอคนหนึ่งเพื่อนหายวอคนหนึ่ง
ปวดหัวเลยฟ็อกซี่ ปวดหัวปะ
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายเหี้ยนึกว่าจะโหดกว่านี้ไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควาย
กากเลยที่ไม่ไปต่างเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยกากไอ้ควาย
กากจัด
ควายอยู่ควายอยู่
มั่นใจมั่นใจไอ้สัตว์เหี้ยมั่นใจสัตว์ไอ้เหี้ยกากเหมือนกันทั้งคู่ไอ้เหี้ยกากเหมือนกันทั้งคู่เลยควายเหี้ยกากคู่เลยสัตว์มั่นใจไอ้ควายมั่นใจสัตว์มั่นใจไอ้เหี้ยเกาะเขาด้วยไอ้เลียเขาไปด้วยสัตว์เลียเขาไปด้วยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
อันอันอันนี้อันนี้เสียเหรอเดี๋ยวว่า
ไม่รู้
อันนี้เสียเหรอ
ผมไม่รู้จักใครไม่รู้ อะไรพี่ยาวเหรอ พี่เป็นมีกล่องซ่อมนาโนปะ
มีมีมี
หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่เจ็ด
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ขอได้ไหมศพพี่พี่พี่
หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด
ฝั่งนี้ฝั่ง
อ๋อ
ไปเอาศพบ้านไปเอาศพบ้านซ่อมรถไปซ่อมรถ
ไอ้เหี้ย เค โอ ดี แข็งกว่าอีก
เออเคดีแข็งกว่าอีกไอ้เหี้ยไฟอย่างนิ่มเลยสัตว์หมดอย่างไว
นะ เค โอ ดี แข็งกว่าเยอะไอ้เหี้ยจริงๆนะ เค โอ ดี แข็งกว่าเยอะน้องอีกเยอะ
เค โอ ดี แข็งกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ย
เคดีไฟแข็งกว่ามึงเยอะเลยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้คุยไอ้เหี้ยไฟไฟไฟแบบไฟไวมากอ่ะไอ้เหี้ย
มันมาโมงมันมาโมงมันมาโมง
ชนชนชน
ไอ้หมอช็อปเปอร์ไปส่งก่อนดิ
มันช้าแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเราห่อแล้วอ่ะ
ไม้ห่อแล้วนะเพื่อนห่อแล้วนะ ให้ไม้ออกไปก่อน ไปดิไปดิไปดิไปไปเซนาโนดิเร็ว